ผู้ชมครับจากจังหวัดลำพูนพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างครับจังหวัดเชียงรายครับมีการจัดกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่ผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับ คุณผู้ชมครับว่าที่ร้อยตรีณรงค์โลจนะโสธรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้นำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยในกิจกรรมครับมีการมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านเหล่าพัฒนาตำบลบ้านดูและยังร่วมทำกิจกรรมนะครับจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะในพื้นที่อีกด้วยครับ
ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ กล่าวว่าศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเชียงรายได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์มีแล้วแบ่งปัน โดยมีหน่วยงานราชการและภาคเอกชนค่ะเขาก็จับมือร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ สนับสนุนสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต มอบให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน และลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของพี่น้องประชาชน ที่ประสบกับปัญหาในช่วงโควิด -19 อยู่ในขณะนี้นั่นเองค่ะ
ครับ